กลับมาพบกับ God of Nation เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็น EP ที่ต้องขั้น EP หลักของเรานะครับในช่วง MU Check In นั่นเองนะครับแน่นอนว่าทางทีมงานเราเนี่ยได้มีโอกาสไปที่จังหวัดเชียงใหม่ที่นี่คือเทวาลัยอาเขตที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นเทวาลัยที่มีเทพนะครับมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับองค์พระศิวะพระตรีมูรติพระพรหมและเทพอื่นๆอีกมากมายจึงนำมาฝากเป็นน้ำจิ้มนะครับก่อนที่จะเจอกับ EP หลักที่2ของเรานะครับช่วงนี้ MU Check In ของเราเนี่ยครับพลาดไม่ได้กับสายมูเราก็นำภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากนั่นเองนะครับก็จะมีเทพเนี่ยอยู่หลายองค์ที่อยากจะแนะนำผู้ชมหากมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะต้องมาที่เทวาลัยแห่งนี้นั่นเองนะครับเราก็จะพาเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับมาฝากคุณผู้ชมกันซึ่งในเทวาลัยที่นี่เนี่ยนะครับก็จะมีเทพเนี่ยหลายเทพเลยที่บางองค์บางรูปเนี่ยเราก็อาจจะยังงงๆว่าเอ๊ะทำไมเป็น แปลกๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เห็นอยู่นี้อย่างพระพรหม อันนี้ก็เป็นพระราหูนะครับแล้วก็แน่นอนมีพระอิศวรนะครับที่เป็นปางผู้หญิงรวมไปถึงที่เห็นต้องกราบสักการะบูชาขอพรเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองในปีใหม่นี้เนี่ยนะครับกับเทพ พระพิฆเนศนั่นเอง บอกได้เลยว่าบริเวณนี้เนี่ยมีของขายของให้เช่าบูชานะครับเกี่ยวกับเทพเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระพิฆเนศหลายๆปางหลายๆรูปแบบหลายๆขนาดรวมไปถึงร้านกาแฟเป็น Coffee and Tea นะครับร้านนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยนะครับมีสิ่งที่เชื่อมโยงและเกี่ยวกับพระพิฆเนศหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวขนมราดูที่ก็มีและที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยดูสบายแม้กระทั่งเค้กหรือเบเกอรี่นี่ยังทำเลียนแบบตัวหนูที่เป็นหนูข้างกายองค์พระพิฆเนศเลยนั่นเองเพราะนั้นฝากกันด้วยนะครับสำหรับสถานที่ดีๆแบบนี้กับเทวาลัยสวยๆแบบนี้ที่เทวาลัยอาเขตจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ
लड्डुअन का भोग लगे संत करे सेवा।
लड्डुअन का भोग लगे संत करे सेवा।
जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा।